หอเอนเมืองปิซ่า สถาปัตยกรรมทรงสูงและโดดเด่นของสมัยกลาง ในรูปแบบศิลปะโรมาเนสก์ นอกจากรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว ความเอียงจากการยุบตัวบริเวณฐานด้านหนึ่ง แต่ก็ไม่ล้มลงมากว่า เจ็ดร้อย ปี นับเป็นความมหัศจรรย์ยิ่ง หอเอนเมืองปิซ่าเป็นหอระฆังของศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิหารเมืองปิซ่าที่ตั้งอยู่ใกล้กัน เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของหอเอนเมืองปิซ่า คือความเอียงของหอระฆัง ที่ห่างจากแนวตั้งฉากของพื้นประมาณเกือบ สี่ เมตร หอเอนแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณจัตุรัสเปียซาเดมิลาโกริ หรือเดิมเรียกว่าจัตุรัสเปียซาเดลดูโอโม ที่เมืองปิซ่า ประเทศอิตาลี นับเป็นสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่เป็นอันดับสามของสิ่งก่อสร้างในบริเวณจัตุรัสแห่งนี้ หอเอนเมืองปิซ่าเป็นสถาปัตยกรรมในสมัยกลาง ในศิลปะแบบโรมาเนสก์ มีลักษณะเป็นหอทรงกระบอก แปด ชั้น สร้างด้วยหินอ่อนสีขาว สูง ห้าสิบห้า เมตร แปดสิบหก เซนติเมตร มีน้ำหนักโดยรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ตัน มีบันไดขึ้นไปด้านบน รวมประมาณ สองร้อยเก้าสิบสี่ หรือ สองร้อยเก้าสิบหก ขั้น มีความเอียง สามจุดเก้าเจ็ด องศา เริ่มสร้างเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สร้างแล้วเสร็จเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แต่มีการหยุดชะงักในการก่อสร้างถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกหยุดสร้างเมื่อสร้างได้เพียงแค่ชั้นสาม เนื่องจากพื้นหอมีการยุบตัว เพราะดินด้านล่างมีความนิ่มไม่มั่นคง ต่อมาในคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง สถาปนิกชื่อ จิโอวานนี ดี ซิโมน สร้างให้เอนกลับมาอีกด้านหนึ่งเพื่อให้เกิดความสมดุล แต่การก่อสร้างก็หยุดชะงักลงอีกครั้ง เนื่องจากสงคราม ภายหลังมีการสร้างหอต่อเติมขึ้นมาอีก ทำให้สูงเพิ่มขึ้นในคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า แต่สร้างเสร็จจริงๆในคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง รวมระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี ต่อมาหอเอนปิซ่าได้รับการปรับปรุงส่วนฐานให้แข็งแรงมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้หอล้ม ในช่วงระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามในทุกๆ ยี่สิบ ปี หอจะเอนลง หนึ่ง นิ้ว โดยมีการคาดเดาว่าหอจะล้มลงมาในที่สุดในราวคริสตศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบ หรืออีกประมาณเกือบ สองร้อย ปีข้างหน้า หากไม่มีการป้องกันใดๆเกิดขึ้น หอเอนปิซ่าได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โดยนับรวมเป็นส่วนหนึ่งของจัตุรัสเปียซาเดมิลาโกลิ และยังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลาง หอแห่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญของโลก คือกาลิเลโอ นักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง เนื่องจากเขาเคยใช้หอระฆังแห่งนี้ในการทดสอบเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก ขณะที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยปิซ่า นั่นแสดงให้เห็นถึงคุณค่าอันน่ามหัศจรรย์ในหลากหลายด้านของหอเอนเมืองปิซ่า